สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะ สำหรับในม.2 เนี่ย เราจะเจอกับครูหมูในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เรามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนกันว่ามีอะไรบ้าง มีทั้งหมด 6 บทนะลูกนะ บทแรกเป็นเรื่องของสมบัติเลขยกกำลังจำได้ไหมเอ่ย ลองดูนะ บทที่ 2 เป็นเรื่องพหุนาม บทที่ 3 การแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี 2 บทที่ 4 เป็นการสร้างทางเรขาคณิตแล้วก็การให้เหตุผล บทที่ 5 เป็นเรื่องเส้นขนานและบทสุดท้ายบทที่ 6 เป็นเรื่องของสถิติ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นการทบทวนนะคะสำหรับชั่วโมงแรกของเราเป็นการทบทวนเรื่องสมบัติของเลขยกกำลัง เดี๋ยวเราไปทบทวนกันเลยนะคะ เรามาทบทวนการอ่านเลขยกกำลังกันก่อนเนาะ ความหมายของเลขยกกำลังนะคะ ถ้า a แทนจำนวนเต็มใด ๆ และ n เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ย a กำลัง n เราจะอ่านได้2แบบนะลูกก็คือ a ยกกำลัง n หรือว่า a กำลัง n ก็ได้ได้ทั้ง2แบบนะคะ ไม่มีแบบไหนผิด โดยที่เราจะเรียก a ว่าฐาน และเรียก n ว่าอะไรลูกจำได้ไหมเรียก n ว่าเลขชี้กำลัง ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ว่าเราจะเขียนในรูปสัญลักษณ์เนี่ย เราจะเขียนยังไง ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะ ให้เราพิจารณาตัวอย่างต่อไปนี้ นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ มี2คูณกัน2คูณ2คูณ2คูณ2มี2ทั้งหมด4ตัว เราจะเขียนรูปสัญลักษณ์เราก็จะได้2กำลัง4หรือ2ยกกำลัง4นั่นเอง โดยที่มี2เป็นฐานและ4เป็นอะไรคะ ลองตอบซิ4เป็น เลขชี้กำลังนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไป5คูณกันทั้งหมดกี่ครั้งเราลองนับซิ2 3 4 5 6 5คูณกันทั้งหมด6ครั้ง เราเขียนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังก็จะได้เป็น5ยกกำลัง6โดยที่มี5เป็นอะไรคะ มี5เป็นฐาน และมี6เป็นเลขชี้กำลัง สัญลักษณ์ที่เขียนแทนจำนวนที่คูณด้วยตัวเองหลายๆ ครั้งนะคะ เราจะเรียกว่าเลขยกกำลัง จากตัวอย่างข้างต้นที่เขาบอกมาเนี่ยเราจะได้เป็น2กำลัง4แล้วก็5กำลัง6ว่าเลขยกกำลัง เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ คำสั่งบอกว่า เลขยกกำลังที่กำหนดให้ต่อไปนี้แทนจำนวนอะไร มาดูข้อแรกเลยนะ3ยกกำลัง5หมายความว่า3คูณกันทั้งหมด5ครั้งนั่นเอง ทีนี้มาเขียนแจกแจงให้ดูนะคะว่า3คูณกัน5ครั้งเนี่ยเป็นยังไงนะ3คูณ3ได้9 9คูณ3ได้27 27 3เป็น81และสุดท้าย81 3เป็น243นั่นเองทีนี้เราก็สรุปได้แล้วว่า3ยกกำลัง5มีค่าเท่ากับ243นะคะ มาดูตัวอย่างที่2กันลบ2ยกกำลัง5หมายถึงว่าลบ2คูณกัน5ครั้งสังเกตเลขชี้กำลังนะคะเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่นะ เรามาเขียนแจงก็จะได้เป็นลบ2คูณกันทั้งหมด5ครั้งมาดูกันลบ2คูณลบ2เป็น4ตั้งสติดีนะคะเวลาคูณ4คูณลบ2เป็นลบ8ลบ8คูณลบ2เป็น16และสุดท้าย16คูณลบ2เป็นลบ32นั่นเองหมายความว่าลบ2ยกกำลัง5เนี่ยมีค่าเท่ากับลบ32นะคะ มาดูตัวอย่างที่3ลบ4ยกกำลัง4นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะมีเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะคะ มาดูกัน วิธีทำก็จะได้เป็นลบ4คูณกันทั้งหมด4ครั้งนะลบ4คูณลบ4เป็น ลบอะไรลูกลบ4คูณลบ4เป็น16 16คูณลบ4เป็น ลบ64นะคะ ลบ64คูณลบ4ก็จะได้เป็น256นั่นเองหมายความว่าลบ4ยกกำลัง4มีค่าเท่ากับ256ทีนี้นักเรียนคะพวกเราลองสังเกตดูนะคะสำหรับในข้อ2เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่เห็นไหม ส่วนข้อที่3เลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ส่วนฐานเป็นติดลบทั้งคู่สังเกตนะคะทีนี้ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ หนูจะได้คำตอบเป็นติดลบแต่ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่หนูจะได้คำตอบเป็นจำนวนบวกนะคะ หนูลองสังเกตแล้วก็ลองทำดูนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะ ก่อนที่เราจะไปเจอตัวอย่างต่อไปกันนะคะเรามาสรุปกันก่อนในกรณีที่ฐานติดลบแต่ว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะคะผลลัพธ์ที่เราได้จะเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอ แต่ถ้าฐานติดลบแต่ว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ผลลัพธ์ที่เราได้เนี่ยก็จะเป็นจำนวนเต็มลบนะคะพวกเราลอง ฝึกทำดูก็ได้ค่ะหนูจะลองเขียนโจทย์เองง่ายๆแล้วเราก็ลองหาคำตอบด้วยตัวเองก็ได้นะคะเป็นการทบทวนความรู้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดไปจริงๆกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 2 โจทย์บอกว่าให้เขียนจำนวนที่กำหนดให้เนี่ยในรูปเลขยกกำลัง ข้อที่ 1 โจทย์กำหนดเลข 8 มาให้ พวกเราจะเขียน 8 เนี่ยให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้อย่างไร วิธีการก็คือหนูหาจำนวนเฉพาะอะไรล่ะที่คูณกันแล้วจะได้ 8 ทีนี้ 8 เกิดจาก4คูณ2ก็ใช่ได้ 8 แต่ว่า 4 เนี่ยเลข 4 เกิดจาก2คูณ2นั่นเอง แสดงว่า 8 เนี่ยเกิดจาก2คูณ2เป็น 4 4คูณ2เป็น 8 ก็จะได้เป็น 2 ยกกำลัง 3 นั่นเองนะคะ เขียนในรูปเลขยกกำลังก็จะได้เป็น 2 กำลัง 3 ต่อมาตัวอย่างข้อที่ 2 เลข 27 เหมือนเดิมค่ะเด็กๆ เด็กๆก็หาว่าเลขอะไรล่ะที่คูณกันแล้วเนี่ยจะได้ 27ก็จะได้เป็น 3คูณ3เป็น 9 9คูณ3ได้ 27 ทีนี้เราก็ดูว่ามี 3 ทั้งหมดกี่ตัว มี 3 ทั้งหมด 3 ตัว ฐานก็จะเป็น 3 ยกกำลัง 3 นะคะ ก็จะได้ 27 สังเกตนะคะ เลข 3 ก็เป็นจำนวนเฉพาะเนาะ ต่อมาตัวอย่างที่ 3 32 ล่ะ 32 เกิดจากอะไรคูณกัน ดูนะคะ2คูณ2เป็น 4 4คูณ2เป็น 8 8คูณ2เป็น 16 16คูณ2เป็น 32 เราก็ลองดูว่ามี 2 ทั้งหมดกี่ตัวคะ ลองดูซิ 1 2 3 4 5 มี 2 ทั้งหมด 5 ตัว เขียนในรูปเลขยกกำลังก็จะได้เป็น 2 ยกกำลัง 5 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างต่อไปกันเลยเนาะ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างที่ 3 กันเลยนะคะโจทย์กำหนดว่าถ้าสลับเลขฐานกับเลขชี้กำลัง เมื่อสลับกันแล้วเนี่ยจะมีค่าเท่ากันไหม ตัวอย่างเช่น 3 ยกกำลัง 6 แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็น 6 ยกกำลัง 3 ล่ะ มันจะมีค่าเท่ากันไหมนะคะ 3 ยกกำลัง 6 เนี่ยเกิดจาก 3 คูณกันทั้งหมด 6 ครั้งก็จะได้เป็น 729 แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น 6 ยกกำลัง 3 ล่ะ ได้เท่าไหร่ 6 6 เป็น 36 36 6 ได้ 216 ดังนั้นเราก็เลยสรุปได้ว่า ถ้าเกิดเราสลับเลขฐานกันแล้วเมื่อนำฐานและเลขชี้กำลังมาสลับกัน เราจะได้คำตอบที่เป็นยังไงลูก ไม่เท่ากันนะคะ อย่าโดนหลอกง่ายๆนะ ทีนี้หลังจากที่เราได้ทบทวนกันไปเล็กๆน้อยๆแล้วนะคะครูหมูอยากให้เราเนี่ยลองลงมือทำดูว่าเราสามารถทำได้ไหม เราจำได้หรือเปล่าตั้งแต่เราเรียนม.1 มานะคะ โดยการที่ครูหมูจะส่งไฟล์ให้พวกเรานะคะเป็น PDF นะ ให้หนูลองไปเปิดดูแล้วลงมือทำ โดยการที่ลอกนะคะ ลงใส่สมุดของโรงเรียนนะคะ ไม่เอาเป็นถ่ายเอกสารแล้วนำมาแปะนะคะครูหมูอยากให้พวกเราลองให้พวกเราเนี่ยลอกลงสมุดเลยจะได้ผ่านตาผ่านมือเรานะคะ ให้ได้คิดบ้างนะลูกนะ กำหนดส่งของพวกเราก็คือเปิดเรียนนะคะ ไม่ต้องส่งแบบถ่ายรูปแล้วส่งมานะคะ ให้เปิดเรียนเลยแล้วนำชิ้นงานทุกชิ้นนำมาส่งนะคะ ลอกใส่สมุดให้เรียบร้อยนะลูกนะ ขอให้รักษาสุขภาพนะคะเด็กๆ แล้วก็เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ